มนุษย์พยายามจะสร้างกลไกและฟันเฟืองเพื่อเลียนแบบการทำงานของสิ่งมีชีวิต ซึ่งก็เป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยในประวัติศาสตร์ของเต้แวดแต่หุ่นที่มันจะดูล้ำเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวเมืองในเต้แวดซะหมดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นหุ่นยนต์คลื่นอัศนีกัมปนาตอย่าง Ineffa นั่นเองสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็เป็น patch 5.8 กันแล้วนะครับผมมีใครสุ่มตัวละครอะไรกันบ้างไหมเอามาสรุปคร่าวๆนะครับผมตัวละครใหม่เนี่ยก็จะมีเป็น Ineffa เนี่ยเป็นธาตุไฟฟ้า ซึ่งก็เป็นประเด็นหลักของเราในคลิปนี้เนี่ยผมส่วนตัว rerun ตัวอื่นนะครับผมในช่วงแรกที่เป็นช่วงเดียวกันกับ Ineffa เนี่ยก็จะมีเป็นซินารีนะครับส่วนต่อมานะครับก็จะมีเป็นโมลานี่แล้วก็ชาสกาในช่วงที่ 2 นั่นเอง เอาเข้าตรงนะผมแอบเห็น leak อะไรนิดๆหน่อยๆมาแล้วนะครับว่าตัวละครต่อมาเนี่ยมันจะเป็นหุ่นยนต์ maid ใช่ไหมซึ่งแบบเฮ้ยหุ่นยนต์ maid ว่ะพอได้ยินคำว่า maid ปุ๊บก็นึกว่าจะเป็นแบบ maid แบบโอ้ยชีกึนหาเละอย่างเงี้ยแบบแต่มันก็ไม่ใช่นะครับมันกลายเป็น maid แบบออกทรงเท่ๆมาให้เราเล่นเฉยเลย ซึ่ง Ineffa เนี่ยจะมาในวันที่ 30 ปลายเดือนนี้นะครับจะเป็นยังไงกันนั้น 1 2 3 Richmanshop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนไปเลย เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์ เล่นในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richmanshop เท่านั้นนะครับ Richmanshop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการสรุปคร่าวๆเท่านั้นนะครับผมข้อมูลอาจมีตกหล่นอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้เพิ่มเติมได้เลย ก่อนที่จะไปรับชมกันรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องยอมรับเลยว่า Ineffa เป็นหุ่นยนต์ที่เจ๋งที่สุด จากนั้นก็ต้องเคารพในความคิดและการตัดสินใจของ Ineffa แล้วก็สิ่งในการตีความสุดท้ายเป็นของเวิร์กช็อปครับไม่สิเป็นของ Ineffa เอง เป็นข้อความท้ายสัญญาที่เขียนไว้ในข้อตกลงการส่งตัวไปปฏิบัติงานนอกสถานที่ และการสนับสนุนของ Ineffa ด้วยความที่ Ineffa เป็นหุ่นยนต์ maid ทำให้มีการติดตั้งโปรแกรมพื้นฐาน เช่นการทำความสะอาดบ้าน การทำอาหาร การพูดคุยเล่นเป็นเพื่อน เลือกได้รับคำสั่งเฉพาะ Ineffa ก็จะเปิดโหมดการต่อสู้ขึ้นมา ซึ่งในเมื่อ Ineffa เป็นหุ่นยนต์เนี่ย มันทำให้ผู้คนทั่วเตแวดเนี่ยผมต่างตั้งคำถามว่าใครล่ะสร้าง Ineffa ขึ้นมา ซึ่ง Ineffa เองก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับผมว่า Ineffa เนี่ยถูกสร้างขึ้นจากเวิร์กช็อปครัมกาเขกุงกิ้งที่มีเจ้าของเป็นไอโนเด็กสาวที่รวบรวมซากต่างๆ จากทั่วเตแวดเพื่อนำมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในเวิร์กช็อปของเธอ อย่างของ Ineffa เนี่ยก็มาจากเศษซากต่างๆทั่วเตแวดเลยนะครับผมอย่างหัวเนี่ยก็เป็นระบบตรวจจับสภาพแวดล้อม8ทิศทางที่มาจากเมืองสุเมรุ และไม้ดูดพื้นของ Ineffa ก็มาจากนอดคลายหรือว่าที่เวิร์กช็อปของเธอนี่แหละ ในส่วนของขาเนี่ยผมก็จะเป็นขาที่มีความคล่องตัวพิเศษ มาจากสถาบันวิจัยฟอนเทน และวัสดุคอมโพสิตด้านนอกของ Ineffa เนี่ยก็ถูกขุดมาจากเหมืองในเมืองลิเย่นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ชิ้นส่วนของ Ineffa นะที่เป็นหุ่นยนต์ เสียงเองเนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกันเพราะว่า Ineffa เนี่ยก็จะพูดประมาณว่าแบบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอะไรเงี้ย
Generating countermeasure. Countermeasure confirmed. Return to owner immediately.
และพอ Ineffa เข้ามาในเมือง Natlan เนี่ยจักรกลต่างๆใน Natlan ก็มีความก้าวร้าวมากขึ้น หรือว่าเธอจะมีพลังควบคุมอะไรบางอย่างกับจักรกลเหล่านี้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอติดตามดูกันใน patch 5.8 ได้เลยนะครับ มาดูคร่าวๆของ Ineffa นะครับผม Ineffa ก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟฟ้า ใช้อาวุธเป็นหอก การทำ damage เนี่ยก็จะเน้นการทำ damage กับ combo ธาตุน้ำนะครับผมหรือว่า combo Electro Charge แต่ว่า combo Electro Charge ถ้าหากมี Ineffa อยู่ในทีมเนี่ยก็จะถูกอัปเกรดเป็น combo Lunar Charge ซึ่ง combo Lunar Charge ของ Ineffa เนี่ยก็สามารถตีให้ติดขีได้ด้วยนะครับ ใน skill หลักของ Ineffa นะครับพอเรากดไปแล้วเนี่ย Ineffa ก็จะมีโล่ไฟฟ้าขึ้นมา ซึ่งก็มีคาดการณ์กันนะฮะว่าโล่นี้เนี่ยจะมีความแข็งตามค่า attack ของ Ineffa เลย และ Ineffa เนี่ยก็จะปล่อยเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าบริกิต้า ซึ่งบริกิต้าเนี่ยก็ช่วยเราโจมตีธาตุไฟฟ้าออกไปด้วย อีกหนึ่งกิมมิกนะครับผมก็คือถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นเนี่ยหน้าของ Ineffa เนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ในหุ่นยนต์เหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังควบคุมหุ่นช่วยเราอยู่ ดูเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์เล็กๆน่ารักนะครับผมแต่พอมาดูเป็น skill ulti แล้วเนี่ย Ineffa ก็จะเอาหุ่นยนต์ตัวนี้ต่อยกวาดศัตรูด้านหน้าทำ damage ไฟฟ้าวงกว้างนะครับและพอหุ่นมันต่อยไปแล้วเนี่ยหุ่นก็ยังอยู่บนสนามช่วยเราตีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีเป็น passive skill นะครับผมพอเราทำ damage ที่เป็น combo Lunar Charge แล้วเนี่ยหุ่นยนต์บริกิต้าตัวนี้ก็ช่วยทำ damage ธาตุไฟฟ้าที่เป็น Lunar Charge เนี่ยออกไปเพิ่มได้อีก ดูจาก skill แล้วก็เป็นตัวละครที่น่าจะเล่นไม่ยากนะครับผมเล่นแบบว่า combo ก็เน้น combo เดียว ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากมายเหมือนตัวละครจากเมือง Natlan ก่อนๆแค่ที่เราควรจะมีเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครธาตุน้ำนะครับซึ่งน้ำนี่ก็อะไรก็ได้มั้งนะครับที่เป็นแบบตัวแปะธาตุน้ำก็ได้ หรือว่าตัวทำ damage ธาตุน้ำก็ได้ เน้นแปะไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาธาตุไฟฟ้าลงตาม ซึ่งธาตุไฟฟ้าตัวอื่นที่เราจะเล่นคู่กับ Ineffa เนี่ยก็คงจะเป็นตัวละครที่ตีรัวๆสักนิดนึงนะครับอย่างเช่นพวกแบบว่า Yae Miko หรือท่านไรเดนอย่างเงี้ยเอาตรง2ตัวนี้มันก็ไม่ได้ตีรัวอะไรขนาดนั้นนะครับเรื่องของ skill หลักเนี่ยแต่ดูจากหุ่นยนต์ของ Ineffa เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับกว่ามันจะตีออกไปแต่ละทีซึ่งถ้า Ineffa ออกมาจริงๆแล้วมันเล่นไม่ค่อย work เนี่ยนะครับเราเนี่ยอาจจะเอา Ineffa เก็บไว้เป็นแค่ตัวละครที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำ combo Lunar Charge ขึ้นมาได้ แต่มันก็ดูเหมือนจะ work นะมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะมันก็ตามสไตล์ตัวละครเน้นการทำ combo เงี้ยส่วนเรื่องของโล่เนี่ยก็เน้นเป็น stat attack นะครับผมแต่ว่าสำหรับเราเนี่ย Ineffa เนี่ยอาจจะต้องเน้นในเรื่องความชำนาญธาตุสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นตัวละครเน้นทำ combo อาจจะไม่ได้เน้นสายป้องกันนะครับซึ่งถ้าใครอยากเล่นโล่จริงเนี่ยแนะนำเป็นตัวเฉพาะทางโล่ไปเลยดีกว่า ส่วนตัวนะครับอันนี้ส่วนตัวคอมเมนต์แบบส่วนตัวมากๆนะเราว่าจะไม่สุ่มนะครับเพราะว่าความหวือหวามันสู้ตัวอื่นไม่ได้จริงว่ะตัวใน Natlan เนี่ยนะครับส่วนมากมันจะมี skill เฉพาะทางหลายๆอย่างเช่นพวกแบบ skill เน้นการเดินทาง skill แปลงร่างหรือ skill หนไปหนมาหรืออะไรแปลกๆที่มันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ทำได้ ซึ่งมันก็ดูจะเป็นเหมือนมาตรฐานใหม่ของตัวใหม่ที่เข้ามาใน Genshin แล้วนะครับและ patch นี้เนี่ยมันก็ดันมีตัวละครอย่างซิลารีที่เป็นธาตุน้ำแข็งชาสกาธาตุลมนะครับผมแล้วก็โมลานี่ธาตุน้ำซึ่งจาก patch ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวละครตัวหลักที่เข้ามาเนี่ยมันมักจะมีตัวละครธาตุเดียวกันมาฟันกันอยู่ใช่ไหมอย่าง 5.7 patch ที่แล้วเนี่ยมันมีสเกิร์เข้ามานะครับซึ่งสเกิร์เนี่ยค่อนข้างเกินหน้าเกินตาแล้วก็มีความพิเศษหลายๆอย่างทำให้มันก็มีตัวละครมาตัดกันนะครับอย่างเฉินเหอที่มันก็เล่นค่อนข้างดีเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเมือง Natlan เนี่ยธาตุไฟฟ้าแต่ละตัวที่ออกมามันจะดูไม่ค่อยสุดอะไรสักด้านหนึ่งเลย ถ้าเราไม่ได้มีทีมเฉพาะจริงๆเนี่ยผมอย่างเมื่อก่อนที่มีออกมาเนี่ยก็จะเป็นวาเลซ่าใช่ไหมมันก็ดีไหมมันก็พอใช้เนี่ยไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเทียบธาตุไฟฟ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มี skill ที่ค่อนข้างช่วยทีมได้ดีกว่านี้มากๆเลย และเดี๋ยวอีกแป๊บๆเนี่ยเมืองนอร์ทคลายก็เข้ามาแล้ว หลายๆคนก็จะรอดูตัวละครใหม่จากเมืองนอร์ทคลายซะมากกว่า อย่างเช่นตัวพวกฟาทุยหรือว่าตัวพวกเผ่าต่างๆของเมืองนอร์ทคลายเนี่ยในช่วงท้ายๆของ trailer ก็มีการเปิดรายละเอียดออกมาแล้วบ้างนะครับลืมพูดไปเลยนะครับผมตัวละครที่ดีก็ต้องมีอาวุธที่ดีด้วยใช่ไหมซึ่งอาวุธประจำตัวนะผมอย่าง Fracture Halo เนี่ยเอาตรงเลยนะครับเป็นอาวุธที่ค่อนข้างเท่มากๆเลย แล้วก็เรื่องของ stat เนี่ยคาดกันว่าจะมีการบวก crit damage นะครับผมซึ่งมันก็เข้ากับตัวละครแบบนี้ไหมก็อาจจะเข้าอยู่นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับเรื่องของการทำ critical เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เอามาตีธาตุไฟฟ้านะไม่จำเป็นต้องเป็น Ineffa ก็ได้ แบบนี้มันก็เหมือนอาการบอกไกลๆว่าอย่าเอา Ineffa เนี่ยมาตีธาตุไฟฟ้าตรงๆ ให้เอาตัวอื่นมาตีแทนแล้วก็รับ combo จาก Ineffa จะดีกว่า และ patch นี้ก็ไม่มี flag ใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องลองเรื่องของการความชำนาญธาตุนะแต่ความชำนาญธาตุเนี่ยมันน่าจะเรื่องของเฉพาะตัวนะครับเรื่องของอันนี้เนี่ยอาจจะเน้น Attack รัวๆเลยก็ได้เพื่อเอา stat โล่นะครับซึ่งก็นี่แหละที่เรายังไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมี stat อันหนึ่งนะครับที่จะคล้องจองแบบการทำ damage ที่มาจาก combo Lunar Charge อันนี้ เก็บไว้ก่อนนะตัวออกมาค่อยหา flag มาใส่นั่นเอง ทุกคนคิดว่าไง คิดว่าจะสุ่ม Ineffa มาเล่นหรือเปล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยสำหรับเราก็อย่างที่พูดไปนะครับน่าจะไม่สุ่มเนอะอาจจะข้ามไปรอเมืองนอตคลายเลย ใครสุ่มก็ฝากมารีวิวใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย